เฮ้ยทุกคนนี่เลยหูฟังราคาไม่เกินพัน Soundcore R ห้าสิบ ไอ และ Soundcore R ห้าสิบ ไอ NC ไม่พูดเยอะแล้ว แต่จะบอกทุกคนว่าทำไมต้องมีมัน จะบอกว่าหูฟังตัวนี้นะ หลักร้อยนะ แต่ว่ามี เอ เอ็น ซี ครับ หรือว่า Adaptive Noise Cancelling นะ เป็นตัวตัดเสียงรบกวนนะผมนะครับ รับรองว่าเมียด่าเนี่ย ลูกน้องด่าเนี่ย ไม่รู้เรื่องสบายใจแน่นอน
เงินเดือนอยู่ไหน เงินเดือนอยู่ไหน
มาดูทั้งสองตัวครับว่ากันน้ำได้แค่ไหนครับผมนะ ตัวนี้ครับ Soundcore R ห้าสิบ ไอ นะครับผม ตัวนี้ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า ครับผม ส่วนตัวนี้ครับ Soundcore R ห้าสิบ ไอ NC ครับผมนะ ไอ พี เอ็กซ์ ห้าสิบสี่ นะผมนะ ทั้งสองตัวเนี่ยสามารถใส่ออกกำลังกายได้ครับผม แล้วก็นะครับผมสามารถที่จะป้องกันน้ำได้ นี่เลยครับ ใส่เข้าไปที่สำคัญครับผมเป็น in-ear ครับ วิ่งออกกำลังกายไม่มีหลุดแล้วจะบอกว่าหูฟังราคาหลักร้อยสองตัวนี้นะสองรุ่นเลยครับผมมี driver ขนาด สิบ มิลครับผมรับรองว่าสายฟังเพลงเบสหนักๆครับผมมีเทคโนโลยี Bass Up รับรองว่าแน่นตึกแน่นอน แล้วทุกคนรู้ไหมว่าหูฟังราคาแค่นี้นะฟังได้ต่อเนื่อง สิบ ชั่วโมงนะจากหูฟังอย่างเดียวนะ แต่ถ้ารวมกับเคสชาร์จด้วยเนี่ย สามสิบ ชั่วโมงเอาเป็นว่า หนึ่งถึงสอง วันเนี่ยชาร์จครั้งเดียวเนี่ยสบายๆแล้วจะบอกให้ครับทั้งสองตัวนี้ครับมีประกันยาว สิบแปด เดือนครับหรือปีครึ่งจาก Soundcore นะโคตรโหดโคตรยาวนะ และนี่ราคาครับผม Soundcore R ห้าสิบ ไอ นะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับผมเพิ่มพิเศษใส่ไข่เพิ่ม สองร้อย บาท ได้เป็น อาร์ ห้าสิบ ไอ NC โหโคตรพิเศษเลยนะ แล้วจะบอกให้ครับอย่างหนึ่งว่า flash sale โคตรบ่อยครับลดโคตรเยอะตามดูเอาครับ ชอบไหมชอบกดใจติดตามไป